ให้ท้องฟ้าช่วยดูแลเธอให้ดี และเรื่องไหนเธอ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับรายวิชาภาษาไทยในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า กับคุณครูจุ๊บแจงค่ะ ในวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเข้าสู่บทเรียนบทใหม่กันนะ ที่คุณครูได้บอกพวกเราไปแล้วว่าให้ไปลองอ่านลองศึกษาค้นคว้าความรู้มาก่อนนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยตั้งใจที่จะให้เราได้มาตั้งคำถามทายเพื่อนกันเหมือนตอนที่เราเรียนออนไซต์เนาะแต่ด้วยโอกาสที่ยังไม่สะดวกนะคะ ก็ไม่เป็นไรเนาะเดี๋ยวเราเรียนรู้เรื่องราวกันไปก่อนนะคะ แล้วเมื่อไหร่ที่เราได้เจอกันในแบบเต็มรูปแบบ เราจะเอามาถามมาทายกันอีกครั้งค่ะ อ่ะ ขออนุญาตทวนก่อนนะคะ ในคราวที่แล้วนะคะ สัปดาห์ที่ผ่านมาทั้งสัปดาห์เลยเนี่ย เราพูดกันถึงคำคำเดียวเลยที่มีชื่อว่าคำไวยพจน์ใช่ไหมคะคำไวยพจน์มีอีกชื่อหนึ่งว่าคำพ้องความนะคะ หรือคำที่มีความหมายเหมือนกันนั่นเองค่ะ อ่ะ และคราวที่แล้วก็จบไปด้วยสี่ภาพนี้นะคะ ก็คือภาพที่มี พระมหากษัตริย์นะคะ แผ่นดินนะ เสือ แล้วก็ควายนะคะ ดังนั้น ภารกิจสุดท้ายนะคะ ที่เกี่ยวกับคำไวยพจน์ แต่ยังไม่ท้ายสุดนะลูก เพราะในคาบหน้านะคะ เราจะมาพูดคุยกันถึงใบงานของคำไวยพจน์กันสักนิดนึง เป็นการทบทวนส่งท้ายจริงๆนะคะ ของเรื่องนี้ แต่เมื่อไหร่ที่เจอกันนะคะ คำถามเหล่านี้จะยังคงเอามาถามมาพูดมาคุยกันเหมือนเดิมนะลูกนะ อ่ะ ทีนี้มาดูก่อนว่าสี่ภาพนี้เนี่ย กับคำที่ครูให้มาในช่องสีเหลืองๆเนี่ย คำไหนคะ แปลว่าอะไรบ้าง ลองหาซิในสิ่งที่จดไปเป็นการทบทวนตัวเองนะคะ แล้วก็ไปตอบกันในกลุ่มห้องเรียนของเรานะ หรือในจะในกลุ่มวิชาภาษาไทยของรวมก็ได้นะคะ แต่เพื่อนห้องอื่นก็อาจจะงงกับเรา เราจะไปงงกับเพื่อนก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะ ก็สังเกตคำนะคะ ก็ เอาไปส่งได้ทั้งในทุกทุกช่องทางเลยแล้วกัน เดี๋ยวคุณครูไปตามตรวจ โอเคเนาะ เอาที่หนูสบายใจนะคะอ่ะสำหรับวันนี้เนี่ยเรามาขึ้นเรื่องใหม่กันก็คือเรื่องบทที่สิบห้าแล้วนะคะ แรงกระทบค่ะ เปิดหนังสือเลยค่ะลูก ภาษาพาทีในหน้า สองร้อยสามสิบเจ็ด ค่ะ อ่ะ เมื่อเปิดมาเราก็ต้องมาหาใจความกันก่อนนะคะ ว่าใจความสำคัญของเรื่องนี้อยู่ตรงไหนนะ บทนี้เนี่ยมีประเด็นที่พบเห็นนะคะ ให้เรารู้จักการคบเพื่อนนะคะ แล้วก็รู้จักคำพังเพยที่มีความหมายแฝงอยู่ และสุดท้ายก็คือลายมือ ซึ่งเรื่องของลายมือนั้นคุณครูขออนุญาตไม่พูดนะคะ เนื่องจากว่าได้สอนกันไปแล้วใน อี พี แรกเลยของการเจอกันวันแรกเลยนะ ในออนไลน์นะคะ ดังนั้นในคาบนี้นะคะ แล้วก็คาบต่อๆไปเราจะมาพูดกันถึงเรื่องของการคบเพื่อนนะคะ การเอาสำนวนสุภาษิตคำพังเพยนั้นมาใช้ในบริบทต่างๆนะคะ อ่ะมาค่ะ เรื่องราวนะคะ เดี๋ยวเล่าไปฟังไปแล้วก็ใครมีไฮไลท์อยู่ที่มือเนี่ยเอาขึ้นมาขีดเส้นใต้ได้เลยนะคะ ใครหนังสือยังอยู่โรงเรียนไม่เป็นไรลูก ดูไปก่อนฟังไปก่อนนะคะ เดี๋ยววันอังคารเรามารับเอกสารเราเอาหนังสือเรากลับบ้านปุ๊บ เราก็ไปเปิดคลิปคุณครูดูอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ขีดเส้นไฮไลท์ตามไปได้เลยนะคะอ่ะขออนุญาตเริ่มต้นเรื่องราวนะคะ ในเรื่องนี้เขาเล่าเรื่องมาว่ามีคุณแม่กับจุนนะคะ เด็กผู้ชายคนนี้เนี่ยมีชื่อว่าจุน นะจุนเนี่ย <coughs> ช่วยคุณแม่ทำขนมจีนน้ำยาอยู่นะคะ ซึ่งไม่ได้ทำหม้อเล็กๆเลยนะทำหม้อใหญ่มาก เพราะฝีมือน้ำยาของแม่นั้นเป็นที่เลื่องชื่อลือชาที่ใครๆก็ต่างอยากรับประทานนะคะ แม่ไม่ได้ทำกินเองแค่เพียงคนเดียว แต่เมื่อทำเสร็จแล้วก็แบ่งไปให้พี่ให้น้องแล้วก็ให้เพื่อนบ้านได้รับประทานด้วยกันอีกด้วยค่ะ แสดงถึงความมีน้ำใจนะคะ แล้วก็ช่วยเหลือแบ่งปันกันและกันนะคะ เมื่อตกบ่ายเนี่ยแม่ก็ชวนจุนลงไปโขลกปลาที่ร้านใต้ถุนบ้านนะคะ โขลกก็คือการตำแหละอย่างทีๆเนาะตำแบบเร็วๆนะคะ เพราะว่าข้างล่างนั้นอากาศเย็นสบาย แม่แกะกล้างออกแล้วก็เอาเนื้อปลาให้จุนนั้นโขลกทำงานไปก็ฟังแม่อบรมไปนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการคบเพื่อน โดยเฉพาะกลุ่มของพี่มอดค่ะ แม่บอกจุนเลยว่าจุนรู้ใช่ไหมลูกว่ากลุ่มเจ้ามอดนั้นน่ะไม่ทำงานนะ แล้วก็ชอบทำตัวเป็นอันธพาลลักเล็กขโมยน้อยด้วยตำรวจนั้นจับตาดูอยู่ให้ลูกระวังด้วยนะคะ จะพลอยเข้าปิ้งไปด้วยคำว่าเข้าปิ้งเนี่ยแปลว่าเข้าคุกเข้าตารางนั่นเองนะคะ เป็นสำนวนนะคะคำว่าเข้าปิ้ง นอกจากนี้เนี่ยที่แม่พูดมาเนี่ยจุนถามว่าจุนก็พอจะรู้ แต่สิ่งที่ทำให้จุนยังคงคบกับพี่มอดอยู่นั้น เพราะพี่มอดนั้นเป็นคนที่คอยช่วยเหลือจุนอย่างเสมอมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นการไม่ให้ใครมารังแกตัวเองนะคะการแบ่งปันสิ่งต่างๆให้นะ หรือดูแลเหมือนน้องชายเลยคนหนึ่งนะคะ จุนก็เลยไม่รู้ว่าจะปฏิเสธความหวังดีที่พี่มอดให้ได้อย่างไรนะคะ แม่ก็ <coughs> กำลังจะยกของอะไรขึ้นบ้าน ปรากฏว่ามีคนมาเป่าปากเรียกที่รั้วกฐินหน้าบ้านนะคะ คนคนนั้นยังไม่ทันไรเลยเพิ่งเอ่ยถึงก็มาปรากฏตัวซะแล้ว พี่มอดนั่นเองค่ะ นะคะ พี่มอดมาชวนจุนไปไหนก็ไม่บอก บอกแต่เพียงว่ามีธุระอยากให้ช่วยนะนะคะ แล้วหน้าตาของพี่มอดก็ดูเป็นกังวลมากเลย ซึ่งนั่นทำให้จุนนั้นต้องรีบวางครกไว้ที่บันไดแล้วออกไปนะคะ บอกแม่ว่าเดี๋ยวกลับมานะแม่นะคะ บอกแม่ไปนะคะ แต่ ไปเพราะว่าความเป็นห่วงนั่นแหละนะคะ พอไปถึงปุ๊บนะคะ เขาก็มองเห็นมอไซค์จอดอยู่สองคันนะคะ คันแรกเนี่ยมีเพื่อนพี่มอดสองคนนั่งอยู่ ส่วนอีกคันนึงเนี่ยจุนก็ไปกับพี่มอดซ้อนท้ายกันไปนะคะ ในระหว่างที่ไปก็ถามว่าไปไหนเหรอพี่นะ พี่จุนก็ไม่ได้บอกว่าจะไปไหนบอกแต่เพียงว่าเนี่ยพ่อพี่ไม่สบายนะ พี่ต้องรีบหาเงินมารักษาพ่อค่ะ จุนคิดว่าพี่มอดคงพาจุนน่ะไปหาปลาตามปกติ แต่ นะคะ วันนี้มันไม่ใช่ปกติซะแล้วสินะคะ เพราะนะคะพี่จุนได้พาไปที่ที่อยู่บริเวณถนนใหญ่นะ เข้าไปในทาง ทางเล็กๆแคบๆนะคะ ที่มีเสาไฟฟ้าแรงสูงตั้งอยู่จำนวนมากนะคะ พี่มอดหยุดรถแล้วสั่งให้จุนลงที่เสาไฟฟ้าต้นหนึ่งนะคะ บอกว่าจุนดูต้นทางให้พี่ด้วยนะ พี่จะไปถอดน็อตเสาไฟฟ้านะคะ น็อตตัวใหญ่ขายได้ราคาดี พ่อพี่ต้องใช้เงินเยอะนะ เอาแหละ ทีนี้ จุนเครียดแล้วค่ะ เพราะว่าจุนไม่ได้อยากจะมาทำสิ่งที่มันผิดต่อกฎหมาย แล้วก็ทำร้ายคนอื่นแบบนี้นะคะ แต่ก็จำเป็นต้องทำ เพราะว่าพี่มอได้กำชับนักหนาด้วยว่าอย่าทรยศนะ เองก็ต้องรู้นะว่าถ้าสมมติว่าเองปากโป้งนั้นจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ ทำให้จุนก็ต้อง ยอมจำยอมเนาะ ต้องใช้คำว่าจำยอมทำหน้าที่นี้ไปนะคะ แล้วพี่มอดกับเพื่อนก็ ไปทำการถอดน็อตเสาไฟฟ้ากัน คำว่าน็อตเนี่ยคะ สะกดนอหนูออ่างต่อเต่านออตอน็อตนะคะ พอถอดเสร็จเขาก็คุยกันว่าเนี่ยเหลือไว้น็อตเนี่ยต้นละ สองสาม ตัวก็พอมันไม่ล้มหรอกนะคะ ก็พอไปถอดกันเสร็จก็ไปต่ออีกต้นหนึ่งอีกต้นหนึ่งนะคะ ก็เสร็จที่สามต้นด้วยกันเสาทั้งหมดสามต้นนะคะ แล้วก็ใกล้จะค่ำแล้วก็เลยเลิกปฏิบัติภารกิจนะคะ พอแล้วก็กลับกันนะคะ ทีนี้ <coughs> ในระหว่างที่กลับเนี่ยจุนก็คือมีสีหน้าที่ไม่สบายใจนะคะ เหมือนจะร้องไห้ แต่พี่มอดนั้นได้กำชับไปแล้วว่า ถ้าเองปากโป้งเองน่าจะรู้นะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ จุนคิดเลยว่าโอ้พี่มอดของกูเนี่ยหายไปไหนแล้วเนี่ยนะคะ คนดีคนนั้นทำไมกลายมาเป็นคนอันธพาลข่มขู่ชีวิตแบบนี้นะคะ ในระหว่างที่กลับบ้านค่ะ ก็มีฝนตกลงมาอย่างหนักนะคะ พายุพัดแรงมากจนมอเตอร์ไซค์เนี่ยแทบปลิวเลยนะ พอระหว่างทางขับไปเรื่อยๆ ไฟฟ้าก็เริ่มดับลงนะคะ พอไปถึงบ้านปุ๊บก็เห็นแค่เพียงแสงเทียนวอมแวมอยู่ และเห็นแม่กับพ่อนั่งรออยู่ที่ระเบียง จุนดีใจมากค่ะที่จะได้กลับบ้านมาพบกับพ่อกับแม่นะคะ ก็รีบวิ่งอย่างดีใจนะคะ มาถึงก็ตะโกนขึ้นบ้านทันทีทันใดนั้นเองนะคะ ในระหว่างที่ขึ้นบันได ปรากฏว่าจุนก็ได้เดินไปสะดุดครกที่ตัวเองไม่เก็บนั่นเองนะคะ ตกลงมาเสียหลักล้มมาหน้าฟาดบันไดหน้าผากแตกเลือดไหลนองค่ะ ก็พ่อก็เลยรีบลงมาดูเลยว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ แล้วก็รีบพาไปโรงพยาบาลทันที แต่ไม่ได้ให้แม่ตามไปด้วยนะคะ พอไปถึงโรงพยาบาลปุ๊บก็พบว่าโรงพยาบาลก็ไฟดับเหมือนกันค่ะ ทุกอย่างวุ่นวายไปหมดเลยนะคะ แม้จะมีเครื่องปั่นไฟแต่มันก็ดับไปไปหมด ทำให้คนป่วยที่ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจเนี่ยมีอาการทรุดหนักลง ทั้งแพทย์และพยาบาลช่วยกันอย่างชุลมุนวุ่นวายไปหมดเลยค่ะ มีคนทยอยกันเข้ามานะคะ ทั้งคนที่เจ็บป่วยเพราะว่าประสบอุบัติเหตุนะ เนื่องจากไฟฟ้าดับก็มองไม่เห็นเกิดอะไรกันขึ้นมากมายไปหมด แพทย์นั้นต้องทำการช่วยเหลือค่ะ แต่ก็เลือกที่จะช่วยคนที่มีอาการสาหัสก่อนเนาะ จุนนั้นต้องรอไปอีกสักพักนะคะ เพราะว่ายังไม่ได้ถือว่าหนักมากนะ กว่าจุนจะได้รักษาก็ใช้เวลาค่อนข้างดึกแล้วนะคะ จุนเย็บแผลไปห้าเข็มค่ะ ในขณะที่กำลังจะกลับเนี่ยก็เห็นพี่มอดกับแม่นั้นเดินร้องไห้กันออกมานะคะ แล้วก็ทรุดตัวนั่งลง นะคะ แม่นี่คือทรุดตัวเลยหลังจากที่คุยกับคุณพยาบาลนะคะ พ่อของจุนก็เลยไปถามคุณพยาบาลว่ามันเกิดอะไรขึ้น พยาบาลก็เลยบอกว่าพ่อของพี่มอดเนี่ยป่วยหนักมากนะคะ ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจ พอไฟดับเครื่องปั่นไฟมีปัญหา พ่อของพี่มอดก็ไม่อยู่รอแล้วเสียชีวิตไปแล้วค่ะ พอจุนได้ยินแบบนี้นะคะ จุนรู้สึกว่าตัวของจุนนั้นเย็นเฉียบ แล้วก็รู้เลยว่าทำไมเขาถึงเหยียบครกพลาดตกบันไดหน้าผากแตก เหตุผลก็เพราะว่ามันเริ่มต้นในสิ่งที่มันไม่ถูกต้องไงล่ะคะ เขานะคะ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ตั้งใจ แต่ก็มีส่วนเกี่ยวข้องกับความผิดที่พี่มอดและเพื่อนไปถอดน็อตจากเหล็กไม่กี่ตัวใช่ไหมคะ จากเสาไฟฟ้าแรงสูงนะคะ พอถอดเสร็จปุ๊บนะ มันก็เลยนำไปสู่ความสูญเสียเป็นวงกว้าง เหมือนกับการโยนก้อนหินหนึ่งก้อนลงไปในน้ำใช่ไหมคะ เราจะเห็นว่าน้ำมันจะกระเพื่อมออกมาเป็นวงเป็นวงกว้างออกมาแม้หินที่เกิดนั้นเป็นก้อนเล็กเพียงก้อนเดียว เหตุการณ์นี้ก็เช่นกันค่ะ มันเกิดจากการที่เขาไปถอนน็อตเสาไฟฟ้าแรงสูงแค่เพียงสามต้นใช่ไหมคะ แต่พอถอนเสร็จเนี่ยเกิดฝนตกขึ้นมาทำให้นะคะเสาไฟฟ้าเหล่านี้เนี่ยมันไปล้มทับกันโซทับทับต้นอื่นๆนะคะ แล้วก็ทำให้ ไฟนั้นดับไป ทั่วถึงไปหมดนะคะ อ่ะ ตรงนี้นะคะ จุน รู้แล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นความผิดของจุนจริงๆนะคะ จุนไม่รู้จะทำยังไงค่ะว่า ต้องไปคุยกับคนที่ดีที่สุดของเขา แล้วก็เป็นที่พึ่งสุดท้ายของเขานะคะ นั่นก็คือคุณพ่อกับคุณแม่นั่นเองค่ะอ่ะ ตรงนี้ขอโทษนะคะ ถ้าพลาดไปนิดนึงในข้อความบางท่อนที่หายไปนะ เดี๋ยวจะเล่าเพิ่มเติมให้ฟังเลยนะคะ ว่าจากการที่เสาไฟฟ้านั้นไปล้มเนาะครูถึงว่าครูหาไม่เจอ ไปล้มทับต้นต้นเสาไฟฟ้าอีกห้าต้นนะคะ ทำให้เกิดไฟดับไปหลายจังหวัดเลย แล้วก็เกิดอุบัติเหตุขึ้นบนท้องถนนจำนวนมากนะคะ ที่โรงพยาบาลนั้นก็มีผู้เสียชีวิตเยอะด้วย เพราะว่าเครื่องปั่นไฟนั้นมีการ หยุดเดินเครื่องไปชั่วขณะนะคะ แพทย์ก็ต้องเลื่อนการผ่าตัดลงไป การสื่อสารทุกอย่างหยุดชะงักลงค่ะ และโรงงานเสียหายนับพันล้านบาท แม้เกิดจากเรื่องเล็กๆแค่ไม่กี่ นิดเดียวใช่ไหมคะ เพราะคนไม่กี่คนแต่ทำให้สิ่งต่างๆนั้นมันกระทบกระเทือนไปหมดเลยนะคะ ก็ไม่รู้จะช่วยยังไงเนาะ อ่ะทีนี้นะคะ จุนก็เลยได้ไปคุยกับพ่อแม่สารภาพทุกสิ่งอย่างที่เกิดขึ้นค่ะ พ่อกับแม่นั้นก็มีความเข้าใจนะคะ แล้วก็ภูมิใจในตัวลูกที่กล้าทำแล้วกล้ายอมรับความผิดค่ะ ก็เลยไปปรึกษากับลุงอัดที่เป็นเพื่อนพ่อนะคะ เป็นตำรวจว่าจะทำอย่างไรนะ พอหายไปนานมากเลยนะคะ ในความรู้สึกของจุนแต่จริงๆแล้วไปแป๊บเดียวนะคะ พ่อกลับมาจุนเองก็ตื่นเต้นว่าตัวเขาจะได้ได้รับโทษติดคุกไปด้วยหรือเปล่านะคะ แต่ปรากฏว่าเรื่องนั้นก็จบลงได้ด้วยดีนะคะ คนผิดได้รับโทษในสิ่งที่ผิด คนที่ไม่ได้ตั้งใจทำผิดก็สำนึกได้นะคะ แล้วคิดว่าการคบเพื่อนนั้นเป็นสิ่งสำคัญมากนะคะ ที่เราต้องระมัดระวังลูกนะคะ ในเรื่องนี้เนี่ยพี่ม่อนและเพื่อนนั้นได้ถูกตำรวจจับไปตามระเบียบค่ะ แต่ว่าคนที่แจ้งให้ตำรวจมาจับนั้นไม่ใช่พ่อของจุนหรือจุนนะคะ แต่เป็นร้านขายของเก่าที่เขาเอาน็อตไปขายค่ะ เขาก็ได้แจ้งจับไปเป็นที่เรียบร้อย แต่ทั้งหมดก็ไม่ได้ซัดทอดมาที่ที่จุนนะคะ จุนก็เลยรอดปลอดภัยนะคะ และก็สำนึกได้ว่านี่แหละนะคะ การคบเพื่อนนั้นเป็นสิ่งสำคัญมาก คบคนพาลพาลพาไปหาผิด คบบัณฑิต บัณฑิตพาไปหาผลค่ะ และบาปกรรมทุกอย่างนั้นมีจริงอยู่เสมอนะคะ ใครทำดีความดีก็จะตอบแทน ใครทำชั่วนะคะ อย่าคิดว่าวันนี้เราไม่ได้รับผลกรรมนั้น จำไว้ค่ะว่าพึงระลึกอยู่เสมอนะคะ สักวันหนึ่งความชั่วที่เราเคยทำมันก็จะต้องย้อนกลับมาทำร้ายเราเช่นกันค่ะ ไม่ช้าก็เร็วนะคะ ดังนั้นในเรื่องนี้เนี่ยจุนคิดได้แล้วว่า ต่อให้เขาคบเพื่อนไม่ดีหรือดีอย่างไรนั้นนะคะ ก็มันขึ้นอยู่กับตัวเราแหละที่เราจะประพฤติปฏิบัติตนยังไงนะคะ บางคนนั้นอยู่ในกลุ่มคนไม่ดีแต่ก็เป็นคนที่ดีได้ แต่บางคนนั้นอยู่กับคนที่ดีอาจจะเป็นคนไม่ดีก็ได้ ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับจิตใจของเราเป็นตัวชักนำเราไปสู่ความดีและความชั่วค่ะ ดังนั้นนะคะ ขอจบท้ายด้วยบทอ่านเสริมนะคะ ที่เป็นบทกลอนนะ แปลกันง่ายๆตรงตัวค่ะ คนที่จิตดีคิดดี ชีวีพบสุขหรรษา เป็นที่รักใคร่เมตตา บรรดาผู้คนทั่วไป คิดดีช่วยเหลือเจือจุน เกื้อหนุนผู้ที่ยากไร้ เห็นแก่ส่วนรวมด้วยใจ ใครๆล้วนแต่ชื่นชม คนที่คิดชั่วทำชั่ว เกลือกกลั้วความทุกข์ขื่นขม ชีวิตล้มเหลวตรอมตรม นิยมแต่ทางทำลาย คิดชั่วหยิบฉวยของเขา นึกเอาแต่ที่ง่ายๆ ใครลำบากไม่ว่าขอสบาย ผู้คนเหนื่อยหน่ายเกลียดชัง เกิดมาเป็นมนุษย์ทั้งที หมั่นสร้างความดีปลูกฝัง แต่เล็กเปิดใจจริงจัง รับฟังคำสอนแนะนำ รู้จำสิ่งควรปฏิบัติ รู้หัดตัดใจไม่ถลำ รู้ประโยชน์ส่วนรวมร่วมทำ รู้นำจิตสว่างทางเจริญ สำหรับวันนี้นะคะ ฝากข้อคิดง่ายๆที่ชวนให้พวกเราไปคิดค่ะว่าการคบคนเช่นไรย่อมเป็นคนเช่นนั้นนะคะ ดังนั้นเลือกคบคนที่ดีและเชื่อฟังคำสั่งสอนของผู้ใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่หรือคุณครูนะคะ ผู้ที่หวังดีกับพวกเราเสมอค่ะสำหรับวันนี้ต้องลากันไปก่อนนะคะ อย่าลืมไปตอบคำถามในกลุ่มไลน์กันนะคะว่าคำไหนแปลว่าอะไรของคำไวยพจน์นะลูกนะ แล้วมาเจอกันในคาบต่อไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ